มีอั่งเปาให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ จองบ้านนะครับ ภายในเดือนนี้นะผมมี เงินขึ้นบ้านใหม่ให้นะครับ 5,000 บาทสำหรับผมเองนะฮะมาจองกับผมนะครับผม จุนเจียไฟเออร์ชิงหมิงฟ้าฉาย สวัสดีครับผม สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ อยู่กับบ่าวต้อยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่โครงการ Dream House 5 กับบ้านเดี่ยวขนาด57 ตารางวานะครับ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ2ที่จอดรถบ้าน new design นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาเข้าไปดูบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับ จอดรถได้นะครับ2คันใหญ่ๆ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีฝ้าลงจอดรถให้นะครับ ดาวไลท์6ดวงเลยเนาะเดี๋ยวเราดูด้านนี้นะครับ มีพื้นที่นะฮะสำหรับ นั่ง ชิลๆนะฮะนั่งรับประทานอาหารหรือ สังสรรค์กับเพื่อนๆได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะมุมตรงนี้ จะเป็นกระจกหักมุมนะแล้วก็มีโคมไฟให้นะฮะเป็น new design เลยนะฮะรูปแบบบ้าน modern นะฮะสุดยอดเลยโอเค เดี๋ยวเราไปดูนะด้านนี้เลยนะครับ มีที่นั่งให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ใส่รองเท้านะครับ เนี่ย ก่อนไปทำงานนะครับ นี่ เรามีอั่งเปาให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ จองบ้านนะครับ ภายในเดือนนี้นะผมมี เงินขึ้นบ้านใหม่ให้นะครับ 5,000 บาทสำหรับผมเองนะฮะมาจองกับผมนะครับผมนะเดี๋ยวไปดู ภายในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ส่วนกำแพงนะตรงนี้เราทำขึ้นสูงมากเลยนะครับ ให้เราเป็นส่วนตัวนะครับมากขึ้นนะฮะจะไม่เห็นเพื่อนบ้านนะครับ โอเค เรามาดูนะฮะ ประตูนะครับเป็นบานเลื่อนโทนดำนะครับ นี่ เข้ามาต้องว้าวนะ นี่ครับ จะเป็นห้องโถงนะกว้างมากเลยนะครับ ดูเป็นฝ้าหลุมสไตล์พูลวิลล่านะฮะซ่อนไฟได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ โซฟานะตกแต่งให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนนะสามารถ ทำแบบบ้านตัวอย่างได้นะครับโอเค ส่วนด้านนี้นะจะเป็น built-in ทีวีนะฮะ เราสามารถนะครับติด เป็นทีวีนะฮะผนังได้นะครับมันจะสะดวกกว่านะครับ Master Bedroom จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ อันนี้เราตกแต่ง ที่นอนนะให้ดูสวยงามเลยนะฮะ โทนขาวนะครับ แล้วก็ ฝ้าหลุมสไตล์พูลวิลล่าโอ้โห สุดยอดนะครับ นี่ ส่วน เราทำเป็นกระจกหักมุมให้ตรงนี้เห็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ยังไม่พอนะครับ เรามีของแถมให้นะผ้าม่านทั้งหลังโอ้โห อลังการงานสร้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำนะฮะ ต้องว้าวนะฮะนี่ต้องว้าวเลยนะครับ มีอ่างให้ด้วย นะครับมีอ่างนะครับ แล้วก็มีที่วางสบู่นะครับ เนี่ยมีฝ้าหลุมให้ด้วยโอ้โหสุดยอด นี่ฮะ ฝักบัว อ่างล้างหน้านะครับ ตรงนี้โอ้โห ผมแบบไม่มีอะไรจะอธิบายนะแบบสุดยอดเลยนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่2นะครับจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับ จะมีห้องน้ำนะฮะ อีกหนึ่งห้องนะครับ master bedroom เหมือนกันเลยนะครับ นี่จะมีนะฮะหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี บานกระทุ้งให้นะ เรียบร้อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะ แบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้นะครับ สุขภัณฑ์นะของโมย่านะครับ ฝักบัวได้เหมือนกันนะแบ่งโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ มีที่วางสบู่โอ้โห สุดยอดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่3นะครับ จะอยู่ตรงข้ามกันเลยเนาะ นี่ฮะ สามารถนะครับทำเป็นห้องลูกนะครับ หรือห้องร้องเพลงนะฮะหรือเอาไว้สำหรับ รับแขก หรือญาติมาเยี่ยมประมาณนี้ได้เลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ เรายังมีนะฮะห้องครัวนะฮะ แบบมีเคาน์เตอร์บาร์ให้จะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ เข้ามา บอกเลยว่าสวยนะครับ นั่งจิบกาแฟนะฮะช่วงเช้าๆก่อนไปทำงานนะครับ หรือนั่งรับประทานอาหารได้ตรงนี้นะครับนี่ครับภาพก็ สวยงามนะฮะ โอ้โหโอเค ด้านนี้นะก็จะเป็น ซิงค์ล้างจาน นะครับ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ยังไม่พอเราแถมนะเตาแก๊ส2หัว ฮูดดูดอากาศ แล้วก็จะมี มูลี่นะครับ ตรงนี้ แถมให้ เลยนะครับมาดูฝั่งห้องน้ำรับแขกนะครับ ด้านหน้านะครับ เราวางเครื่องซักผ้าได้นะครับมีก๊อกน้ำแล้วก็ ที่ระบายน้ำให้ตรงนี้เลยปลั๊กนะมีเรียบร้อย ส่วนห้องน้ำรับแขกนะครับ ก็สุขภัณฑ์ของโมย่านะครับ แล้วก็จะมีที่วางสบู่นะฮะ ฝักบัวนะ2หัวไปเลยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ ก็จะมี ก๊อกน้ำให้นะครับ แล้วก็มีที่วางถังสำรองน้ำอันนี้เราแถมให้นะ700 ลิตรสำหรับเพื่อนๆนะที่ได้ชม หน้าบ้านภายในตัวบ้านนะครับ ของ Dream House 5แล้วนะครับ ก็ ถ้าสนใจก็สอบถามนะครับผมเองบ่าวต้อยเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับ เบอร์โทรไว้นะด้านล่างนะครับ สนใจนะครับ โทรหาแล้วก็ ติดต่อทีมงานนะครับ ขายบ้านระยองชลบุรีได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเองนะครับบ่าวต้อยนะครับ ต้องขอตัวนะครับ ลาไปก่อนจะไปทำคลิปนะโครงการไหนนั้นฝาก กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิป โครงการต่อไปสำหรับวันนี้นะผมเองบ่าวต้อยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม